มีผู้หวังดีอะค่ะส่งเข้ามาเรื่อยๆค่ะตั้งแต่เราแต่งงานจนเราคลอดลูกอะค่ะแต่มันไม่มีหลักฐานนะคะทำให้เราไม่ได้เชื่อ
เขาส่งมาว่ายังไงอะ
ผู้ชายคือไปต่างจังหวัดกับภรรยาน้อย
อืม
แล้วก็ดันไปเปิดอ่านแชทอะค่ะมันมีคลิปมาแล้วก็มีรูปเด็กซึ่งมันมีแบบคำพูดที่เหมือนสื่อให้เรารู้ว่าคือลูกของเขาอีกคนนะคะ
กับผู้หญิงคนนั้น
ใช่ค่ะมันชัดมากจากกรุ๊ปเลือดก็คือหน้าตาเหมือนคู่แฝดกันมากๆซึ่งลูกเราเกิดก่อน2
อืม
เดือน ทางญาติๆเขารู้เห็นกับเรื่องผู้หญิงอะ
แสดงว่ามันเหมือนกับทั้งครอบครัวเขาพยายามจะปกปิด หนูด้วย
ถูกค่ะเราก็เลยคิดว่าเราอยู่ต่อไม่ได้แล้วเพราะเหมือนไม่รู้ว่าเราเป็นตัวอะไรอะค่ะ
พี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวทุกคืนวันพุธ 5 ทุ่มครึ่งทางช่องวัน 31